ลิโบโร่ตัวรับอิสระ ตำแหน่งนี้มีแต่คนสวยๆ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ หากพูดถึงความโดดเด่นของเกมวอลเลย์บอลในสนาม นอกเหนือจากตัวตบทำแต้ม หลายคนก็จับจ้องอยู่ที่ตำแหน่งลิโบโร่หรือตัวรับอิสระ โดยเฉพาะลูกยางสาว ความโดดเด่นประการแรกคือ เสื้อผ้าที่ใส่ผิดแผกแตกต่างกับคนอื่น ความพลิ้วไหวในการเล่นพุ่งรับบอล และที่สำคัญตำแหน่งนี้มักจะมีรูปร่างสมสัดส่วน เพราะต้องมีความคล่องตัวเป็นพิเศษ วันนี้เรารวบรวมดาวเด่นในตำแหน่งตัวรับอิสระที่เข้าตาและถูกใจของกองเชียร์ ที่สำคัญนอกจากตำแหน่งตัวรับอิสระ ทั้งหมดนี้ยังมีความอิสระในเรื่องของความรัก เพราะสถานะส่วนใหญ่คือโสด หนึ่ง วินิเฟอร์ เฟอร์นันเดส ทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน คนแรกคือวินิเฟอร์ เฟอร์นันเดส ลิเบโรสาวทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน วัย ยี่สิบแปด ที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกโดยเฉพาะชายหนุ่มรู้จักกันดี นอกจากหน้าตาที่สวยคมเข้มโดดเด่นกว่าใครในสนาม วินิเฟอร์ยังมีรูปร่างสุด perfect จนสื่อดังอย่าง The Sportster ยกให้เธอเป็นนักกีฬาที่มีบั้นท้ายสวยที่สุดของปี สองพันสิบเจ็ด มาแล้ว ความดังและเด่นที่บั้นท้ายทำให้มีบริษัทผู้ผลิตตุ๊กตาออกโมเดลจำลองของวินิเฟอร์ออกมาจำหน่ายอีกด้วย วินิเฟอร์มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี และถือเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่มีทักษะการรับลูกตบที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศ ผลงานสำคัญคือพาโดมินิกันเข้าชิงแชมป์แพนอเมริกันคัพ สอง สมัย โดยในปี สองพันสิบห้า เป็นรองแชมป์ก่อนที่จะทำสำเร็จคว้าแชมป์ได้สำเร็จในปี สองพันสิบหก สอง โหลยีจิง ทีมชาติไต้หวัน เป็นลิเบโร่ตัวรับอิสระดาวรุ่งของไต้หวัน เป็นชุดเด็กปั้นที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลของไต้หวัน วางเป็นตัวหลักของทีม ในการเตรียมพร้อมโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ยีจิงเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่กรุงไทเป ด้วยความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร กีฬาที่รักและเริ่มเล่นคือวอลเลย์บอลโดยเริ่มจากตัวตี แต่ด้วยส่วนสูงที่ไม่ได้เปรียบโค้ชเลยจับมาปั้นเป็นตัวรับอิสระ ด้วยความโดดเด่นในเกมรับที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้หน้าตา ยีจิงจึงติดทีมชาติมาตั้งแต่ชุดเยาวชนของไต้หวัน ผลงานล่าสุดคืออยู่ในชุดทีมชาติไต้หวันชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ล่าสุดคือติดทีมชาติชุดใหญ่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลคัดเลือกโอลิมปิกโซนเอเชีย สาม เมลิส อินเมส ทีมชาติตุรกี ลิเบโรสาวสวยจากตุรกี สังกัดสโมสรดังเฟเนบาเช ซึ่งครั้งหนึ่งเคยร่วมกันคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของตุรกี ร่วมกับมือเซตขวัญใจลูกยางไทย นุสราต้อมคำเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เมลิส อิสเมส เกิดที่เมืองอิสตันบูล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นนักวอลเลย์บอลตุรกีที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เข้าร่วมชายคาสโมสรดังเฟเนบาเช ตั้งแต่เป็นเยาวชนและเล่นเป็นลิเบโร่มาโดยตลอด ประสบความสำเร็จมากมายกับทางสโมสร ติดทีมชาติตุรกีมาตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปีโดยติดครั้งแรกคือในปี สองพันสิบสี่ การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์ยุโรป รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เรื่อยมาจนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด และ ยู ยี่สิบสาม ล่าสุดคือติดทีมชาติชุดใหญ่ของตุรกีไปเรียบร้อยแล้ว สี่ มาดิน่าบีเกต ทีมชาติคาซัคสถาน เป็นลิเบโร่สวยน่ารักอีกคนหนึ่ง คือ มาดิน่าบีเกต เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นตัวรับอิสระดาวรุ่งของคาซัคสถาน สังกัดสโมสรอันไทวีซี ทีมระดับแชมป์ของประเทศ บาดิน่าบีเกต สาวร่างเล็กสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ติดทีมชาติมาตั้งแต่เยาวชน และเข้าสู่ชุดใหญ่ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ขณะวัยเพียง สิบแปด ปี และอยู่ในชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด ติดทีมชาติเอเชียนคัพ สองพันสิบแปด และติดทีมชาติอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเก้า ที่ประเทศเวียดนาม มาริสาโคกศรีอำนวย ทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มาดูฝั่งไทยกันบ้าง คนแรกขอนำเสนอ น้องขนุน มาริสาโคกศรีอำนวย สาวสะพรั่งวัย ยี่สิบเอ็ด จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ชุดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัย เป็นสาวยโสธรที่พกพาความสวยมาเรียน และเล่นวอลเลย์บอลที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี และสังกัดทีมสโมสร สาม บี บี นครนนท์ น้องขนุนเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้แววในตำแหน่งตัวรับมาตั้งแต่ระดับเยาวชน จึงทำให้เป็นแกนหลักของทีมไก่ฟ้าจูเนียร์ ช่วยต้นสังกัดกวาดแชมป์ระดับประเทศมามากมาย อาทิเช่นแชมป์ซีเล็กทูน่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แชมป์รายการกีฬานักเรียนโรงเรียนกีฬารุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และแชมป์ สาม รุ่น รายการกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งระดับภาคและระดับประเทศ ทั้งสมัยเล่นรุ่น สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี ผลงานระดับชาติคือเป็นชุดแชมป์วอลเลย์บอลกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนที่ประเทศพม่า นอกจากผลงานในด้านลูกยาง ด้านความงาม น้องขนุนยังเคยผ่านเวทีมิสทีนมาแล้วด้วย จิดาภานาหัวหนอง ทีมสโมสร สาม บี บี นครนนท์ เป็นลิเบโร่ที่มาแรงและน่าจับตามองมากที่สุดสำหรับน้องแบม จิดาภานาหัวหนอง ทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี และลิเบโร่ตัวสำคัญของสโมสร สาม บี บี นครนนท์ น้องแบม จิดาภาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ผลงานลูกยางโดดเด่นตั้งแต่ระดับประถมในรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลขณะเรียนที่โรงเรียนเก่าน้อยนนรังวิทยาเสริมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนเข้าสังกัดสำนักลูกยางชื่อดังโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีพร้อมคว้าแชมป์มากมายตั้งแต่อายุ สิบห้า อาทิเช่นวอลเลย์บอลกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชนะเลิศวอลเลย์บอลอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเส้นทางทีมชาติติดทีมชาติมาทุกชุดล่าสุดคือชุดชิงแชมป์อาเซียนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศเวียดนามปิยนุชแป้นน้อยทีมชาติไทยลืมไม่ได้เลยสำหรับสาวหน้าหวานจากแดนใต้น้องแป้นลิโบโร่ทีมชาติไทยปิยนุชแป้นน้อยเป็นลิโบโร่ตัวหลักของทีมชาติไทยมายาวนานเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สาวจากนครศรีธรรมราชเริ่มติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ประสบความสำเร็จกับทีมชาติอาทิแชมป์เอเชีย สอง สมัย ชุดเหรียญเงินเอเชียนเกมส์และผ่านเวทีระดับโลกมามากมายตั้งแต่ยุคเวิลด์กรังปรีจนมาถึงเนชั่นลีกไม่เพียงแต่จังหวะการขุดในเกมลูกยางที่โดดเด่นแป้นยังมีภาพจากโซเชียลสุดสวยให้ได้เห็นกันอยู่เสมอเป็นนักวอลเลย์บอลสาวที่มีแฟนติดตามมากที่สุดเป็นรองแค่ปลื้มจิตและนุสราสองซุปตาทีมชาติเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก HAMUMAN SMMSPOT อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ